สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว ทรงสนับสนุนและโปรดปรานชาวจีนเป็นพิเศษ ทำให้ชาวจีนแต้จิ๋วอพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งในกรุงธนบุรีมากขึ้น และได้รับสิทธิพิเศษต่างๆเป็นที่รู้จักกันในนามเฉพาะว่าจีนหลวง ทำให้ชาวจีนแต้จิ๋วมีบทบาทสูงในสังคมสยามยุคต่อๆมา ที่ตั้งบ้านเรือนของพวกจีนแต้จิ๋วในสมัยกรุงธนบุรีอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะสร้างพระบรมมหาราชวัง ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อพยพพวกจีนเหล่านี้ไปอยู่ที่ใหม่เรียกสำเพ็ง ช่วงต้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี การค้าสำเภากับจีนไม่ราบรื่นเพราะจักรพรรดิจีนยุคนั้นไม่ยอมรับคณะทูตจากกรุงธนบุรีอย่างน้อยสองชุดแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ กับพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด จนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ จักรพรรดิจีนจึงยอมรับและอนุญาตให้มีการค้าสำเภาตามปกติได้ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงส่งคณะทูตไปเฝ้าจักรพรรดิจีนอีก คราวนี้จัดกองเรือมากถึง สิบเอ็ด ลำ แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนมีความสำคัญสูงสุด การจัดเรือไปมากถึง สิบเอ็ด ลำ ถือเป็นผิดข้อบังคับของจีนที่อนุญาตให้ได้สามลำเท่านั้น แต่ถึงกระนั้น จักรพรรดิจีนก็ทรงต้อนรับอย่างดีและยังได้รับสิทธิพิเศษทางการค้าอีกด้วย คือคณะทูตจากกรุงธนบุรีมีเสรีภาพที่จะขายสินค้าต่างๆในเมืองกวางตุ้งได้โดยไม่ต้องเสียภาษีขาเข้า แถมยังได้รับของตอบแทนอีกมากมาย แสดงให้เห็นความใกล้ชิดกับราชสำนักจีนเมื่อปลายรัชกาล เหนือเมืองธนบุรีขึ้นไป แม่น้ำเจ้าพระยาเก่าไม่ไหลผ่านตัวจังหวัดนนทบุรีปัจจุบัน เมื่อไหลเลยปากเกร็ดลงมาถึงบริเวณวัดเฉลิมพระเกียรติสมัยก่อนเรียกว่าตลาดขวัญ ก็ไหลไปทางตะวันตกทุกวันนี้เรียกคลองแม่น้ำอ้อม แล้ววกกลับมาทางตะวันออกทุกวันนี้เรียกคลองบางกรวยสมัยก่อนเรียกตลาดแก้ว มาโผล่ที่ฝั่งตรงข้ามวัดเขมาภิรตาราม หลักฐานที่ยืนยันความเก่าแก่ของเส้นทางคมนาคม อยู่ที่วัดปรางหลวงริมคลองอ้อม มีพระปรางที่เป็นศิลปะสถาปัตยกรรมยุคต้นกรุงศรีอยุธยา ครั้นแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททองราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ทรงเห็นว่าการคมนาคมต้องเสียเวลามากเพราะแม่น้ำเก่าอ้อมโค้งไปไกล จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองลัดตั้งแต่ตลาดขวัญลงมาถึงตลาดแก้ว เมื่อนานไปคลองลัดก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาเก่ากลายเป็นคลองแม่น้ำอ้อม เมืองนนทบุรีก็เกิดขึ้นตรงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ มีชื่อในบทพระอัยการว่าเมืองนนทบุรีศรีมหาสมุทร กลายเป็นเมืองคู่กับเมืองธนบุรี มีสร้อยนามเมืองว่าศรีมหาสมุทรอย่างเดียวกัน
ป้าไหนมาป้า
ป้าเก็บผักมาจ้า เก็บมาจ้า
เมืองธนบุรีหรือบางกอกสมัยกรุงศรีอยุธยามีขอบเขตต่อเนื่องยาวขึ้นไปถึงตลาดแก้วกับตลาดขวัญปัจจุบันคือเมืองนนทบุรี เป็นแหล่งเลือกสวนผลไม้
ไหวป่ะ ระวังระวังกล้วยช้ำนะ
ลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่มาถึงกรุงศรีอยุธยาในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ยังพรรณนาลักษณะสวนผลไม้เขตเมืองธนบุรีสมัยนั้นว่า สวนผลไม้ที่บางกอกนั้น มีอาณาบริเวณยาวไปตามชายฝั่งแม่น้ำ โดยทวนขึ้นไปสู่เมืองสยามถึงสี่ลี้ กระทั่งจรดตลาดขวัญ ทำให้เมืองหลวงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพลาหารซึ่งคนพื้นเมืองชอบบริโภคกันนักหนา ข้าพเจ้าหมายถึงผลไม้นานาชนิดเป็นอันมาก ในกำแพงเมืองกรุงธนบุรีสมัยนั้นยังมีสวนลิ้นจี่อยู่บริเวณที่เป็นพระราชวังหลังสมัยรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันคือโรงพยาบาลศิริราช และมีสวนมังคุดอยู่นอกกำแพงเมืองด้านตะวันตก แต่ ทุกวันนี้ไม่มีสวนผลไม้เหลืออีกแล้ว เพราะลักษณะการใช้ที่ดินสมัยใหม่เปลี่ยนไป สังคมสมัยใหม่ก็เปลี่ยนแปลง กรุงธนบุรีมิได้มีแต่สวนผลไม้เท่านั้นแต่มีแหล่งทำนาด้วย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับร่องสวนให้เป็นทะเลตมไว้นอกกำแพงเมืองทั้งสองฝั่งเพื่อทำนาปลูกข้าวและรับศึกด้วย ส่วนแหล่งปลูกข้าวตามธรรมชาติ คือฝั่งตะวันออกอยู่ที่สามเสนกับทุ่งบางกะปิฝั่งตะวันตกอยู่ที่ทุ่งกระทุ่มแบนกับหนองบัวทางนครชัยศรี ศึกอาแซวุนกี้ตีเมืองเหนือเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เป็นสงครามครั้งสำคัญที่สุดของกรุงธนบุรี เพราะส่งผลกระทบถึงการเมืองภายในหลายประการ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงได้ทรงเน้นลักษณะอาณาบารมีส่วนพระองค์ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับศาสนา หลังศึกอาแซวุนกี้ มีหลักฐานว่าทรงใฝ่พระทัยในทางศาสนายิ่งขึ้น ทั้งในหลักฐานพระราชพงศาวดาร และในหลักฐานของบาทหลวงฝรั่งเศส นอกจากนั้น ยังมีร่องรอยอยู่ในคำประนามพจน์สรรเสริญพระบารมีสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่พระยามหานุภาพแต่งไว้ในนิราศกวางตุ้ง พรรณนาคละเคล้าเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ และเครื่องราชูปโภคให้เข้ากับคุณสมบัติทางโลกุตระของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี กรุงธนบุรี มีอายุเกือบสิบห้าปีก็เกิดวุ่นวายภายใน เป็นเหตุให้สิ้นแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระนิพนธ์สามกรุงของนมส พรรณนาว่า แถลงปาง วุ่นวายภายใน เกิดขบฏบัดใจขบฏก็ปลดปัทพิน แถลงปางว่างเจ้าแผ่นดิน ร้อนแพรกแหลกตินประหนึ่งประไลไฟกัน